ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ หอการค้าเผยดัชนี Modern Trade Quarter 3 ปรับดีขึ้นแต่ 47.9 เชื่อผ่านจุดต่ำสุดเศรษฐกิจแล้ว GDP ปีนี้โต 1-1.5% นายธนวัฒน์พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ เปิดเผยถึงผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นผู้ประกอบการ Modern Trade ประจำไตรมาสที่ 3 ปี 2564 พบว่าดัชนีมีการปรับตัวดีขึ้นจากช่วงไตรมาสที่ 2 มาอยู่ที่ระดับ 47.9 และมีดัชนีในอนาคตปรับตัวดีขึ้นมาอยู่ที่ระดับ 48.7 โดยทางผู้ประกอบการ Modern Trade ระบุว่าในช่วงไตรมาสที่ 3 ถือเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดของดัชนีความเชื่อมั่น Modern Trade เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ของรัฐบาล และเริ่มมีการประกาศคลายล็อกในช่วงปลายไตรมาส และมั่นใจว่าในช่วงไตรมาสที่ 4 ดัชนีจะมีการปรับตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากมีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆมากขึ้น รวมถึงมีการเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้และการใช้มาตรการกระตุ้น การจับจ่ายใช้สอย รวมถึงการเร่งฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมประชาชนให้ได้ตามแผน และสำหรับการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง ช็อปดีมีคืน จะทำให้เศรษฐกิจในช่วงไตรมาสที่ 4 ดีขึ้น สามารถขยายตัวได้อยู่ที่ร้อยละ 3-4 ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศทั้งปีขยายตัวได้ที่ร้อยละ 1-1.5 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ ประชาชนใช้บริการสนามบินดอนเมืองตามปกติ สายการบินคุมเข้มมาตรการเดินทางฉีดวัคซีนต้องครบ 2 เข็ม บรรยากาศที่สนามบินดอนเมืองก่อนเปิดประเทศตามนโยบายการเปิดประเทศของนายกรัฐมนตรีในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ในการเปิดรับการเดินทางของนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสแล้ว และมีการตรวจสวอปหาเชื้อโควิดแล้วไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทาง ล่าสุดพบว่ามีผู้โดยสารเดินทางมาใช้บริการเดินทางตามปกติ ซึ่งบริเวณอาคารผู้โดยสารทั้งขาเข้าและขาออก ได้ติดป้ายขอความร่วมมือผู้โดยสาร สแกนแอปพลิเคชันหมอชนะเพื่อเก็บข้อมูล ขณะที่สายการบินทุกสายการบินบริเวณเคาน์เตอร์เช็คอิน นอกจากจอแสดงตารางการบินแต่ละจังหวัดแล้ว ยังมีจอแสดงขั้นตอนที่ผู้โดยสารจะเดินทางเข้าแต่ละจังหวัด ถึงขั้นตอนและเอกสารรวมถึงการรับวัคซีน ว่าต้องเป็นวัคซีนชนิดใด และจำนวนครบ 2 โดส ต้องนำผลตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยการตรวจแบบ ATK หรือ RT-PCR แสดงผลเอกสารรับรองต่อสายการบินก่อนเดินทาง หากเอกสารไม่ครบ สายการบินขอความร่วมมือผู้โดยสารงดเดินทาง อย่างไรก็ตามจากการสอบถามเจ้าหน้าที่สายการบิน บอกว่าทางสายการบินจะมีการชี้แจงขั้นตอนการเดินทางแก่ผู้โดยสารที่จะเดินทางเข้าแต่ละจังหวัดผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งผู้โดยสารสามารถเข้าตรวจสอบและโหลดเอกสารประกอบการเดินทางได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ลงพื้นที่ถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ให้กับชุมชน
คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จัดโครงการการพัฒนาสื่อดิจิทัลคอนเทนต์เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวชุมชน ภายใต้โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หรือมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ โดยมีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การถ่ายทอดเทคโนโลยีและนวัตกรรม การผลิตสื่อดิจิทัลคอนเทนต์ให้กับชุมชน ตำบลวัดจันทร์ อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นการให้ความรู้ การเสริมสร้างทักษะด้านการนำเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจภายในชุมชน การสร้างอาชีพใหม่ๆ และการสร้างรายได้ให้กับชุมชน ซึ่งคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมดิจิทัล ที่ให้ความสำคัญกับการศึกษา เพื่อผลิตครูอาชีวะ และนักเทคโนโลยีอย่างมืออาชีพ ดังนั้น การให้บริการชุมชน โดยการนำเทคนิคที่ใช้ในการเรียนการสอนไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชน ถือเป็นการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เติบโตต่อไป ธนากรสิทธิสาร วิทยุราชมงคลศรีวิชัย รายงาน
กระทรวงพาณิชย์เผยตัวเลขส่งออกในเดือนกันยายนโต 17.1% ขณะที่ 9 เดือนแรกบวก 15.5% มั่นใจที่เหลือโตได้อย่างต่อเนื่อง นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถิติการส่งออกของประเทศในช่วงเดือนกันยายน 2564 พบว่าการส่งออกขยายตัวร้อยละ 17.1 คิดเป็นมูลค่า 23,036 ล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่การส่งออกในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ขยายตัวที่ร้อยละ 15.5 คิดเป็นมูลค่า 199,997 ล้านเหรียญสหรัฐโดยการส่งออกยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องเป็นผลมาจากเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวหลังจากการผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์จากการควบคุมโควิด -19 โดยสินค้าเกษตรและเกษตรอุตสาหกรรมของไทยยังคงเป็นสินค้าที่ขยายตัวได้ดีอย่างไรก็ตามมั่นใจว่าการส่งออกยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องโดยมีแผนงานส่งเสริมการส่งออกที่กำหนดไว้ 130 กิจกรรมในช่วงครึ่งปีหลังและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพของกระทรวงพาณิชย์กับภาคเอกชนและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการเจรจาเปิดตลาดใหม่ทั้งตลาดตะวันออกกลางตลาดแอฟริกาหรือลาตินอเมริกาประสบความสำเร็จในขณะที่ค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามีส่วนช่วยทำให้ความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการดีขึ้น รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เผยพบเดลต้าพลัส1รายและอัลฟาพลัส18รายในไทยยังไม่พบข้อมูลที่ส่งต่ออาการป่วยหรือการแพร่ระบาดและยังคงต้องติดตามเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ระบุถึงการเฝ้าระวังสายพันธุ์โควิดในไทยว่า ได้มีการสุ่มตรวจเชื้อกลายพันธุ์พบว่าในระยะหลังการแพร่ระบาดในประเทศไทยยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีการสุ่มตรวจหาเชื้อ 1,000 กว่ารายพบเป็นสายพันธุ์เดลต้าร้อยละ 98.6 ส่วนที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากมีการตรวจตัวอย่างเชื้อมากขึ้นพบว่าส่วนใหญ่เป็นสายพันธุ์เดลต้าร้อยละ 4.3 สายพันธุ์อัลฟาร้อยละ 4.7 สายพันธุ์บีตาร้อยละ 5 ทำให้ทั่วทุกภูมิภาคของไทยตอนนี้เป็นการระบาดของเชื้อเดลต้าเป็นหลัก ส่วนสายพันธุ์อื่นๆเริ่มพบน้อยลง และสายพันธุ์เดิมอัลฟาและเดลต้าที่มีการกลายพันธุ์เป็นพลัสนั้น อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์อธิบายเพิ่มเติมว่าเป็นส่วนของสายพันธุ์เดิมแต่มีการเพิ่มเติมของการกลายพันธุ์บางส่วนขึ้นมาซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมชาติของเชื้อที่มีการกลายพันธุ์ย่อยโดยการพบเดลต้าพลัสที่ต้องจับตาคือมีการกลายพันธุ์ตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งที่หลบภูมิคุ้มกันได้และอาการอาจมีอาการมากกว่าเดิม ซึ่งการตรวจพบเกิดขึ้นในระบบเฝ้าระวังและสามารถตรวจจับได้ ขณะที่ประเทศไทยมีการตรวจพบเชื้อพลัส AY.1 จำนวน1รายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจากระบบเฝ้าระวังยังพบสายพันธุ์เดลต้าย่อยอีก18สายพันธุ์ที่เกิดการระบาดในไทยโดยทั้งหมดยังไม่พบข้อมูลบ่งชี้ถึงความสามารถในการแพร่ระบาดหรืออาการป่วยที่เปลี่ยนไปจากเดิมซึ่งระบบของไทยได้มีการเฝ้าระวังและตรวจสายพันธุ์โควิดโดยสุ่มตรวจสัปดาห์ละประมาณ 400-500 ตัวอย่างยืนยันวัคซีนโควิด -19 ที่มียังสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านเชื้อเดลต้าพลัสได้แต่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยจัดการประชุมสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากภาคเอกชนโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณตลาดคลองสานนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้พัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์โดยจะพัฒนาพื้นที่ย่านตลาดคลองสานทั้งหมดประมาณ5ไร่บนถนนเจริญนครมีทำเลที่ตั้งและสภาพแวดล้อมเชื่อมต่อกับฝั่งพระนครโดยท่าเรือข้ามฟากระหว่างท่าเรือคลองสานกับท่าเรือสี่พระยาเป็นพื้นที่ริมแม่น้ำที่มีศักยภาพสูงของริมแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งพื้นที่แห่งนี้การรถไฟได้นำออกให้เช่าเป็นพื้นที่ตลาดคลองสานพลาซ่าและผู้เช่าจะคืนพื้นที่เช่าทั้งหมดพร้อมกับทำสัญญาเช่าท่าเรือคลองสานภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้ทั้งนี้เพื่อพัฒนาการบริหารที่ดินของการรถไฟให้เกิดความมีศักยภาพสูงสุดการรถไฟจึงได้ดำเนินการจ้างบริษัท Knight Frank Charter ประเทศไทยจำกัดเป็นที่ปรึกษาเพื่อดำเนินการศึกษาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณตลาดคลองสานโดยมีแนวทางในการพัฒนาแนวทางในการพัฒนาพื้นที่เนื่องจากพื้นที่โครงการตั้งอยู่ในทำเลที่มีศักยภาพในการพัฒนาก่อสร้างและใช้ประโยชน์หลากหลายทั้งทางด้านพาณิชยกรรมหรือด้านที่อยู่อาศัยที่ปรึกษาจึงได้ออกแบบแนวคิดเบื้องต้นในการพัฒนาโครงการโดยการวิเคราะห์โครงการเบื้องต้นพร้อมพิจารณากำหนดสมมุติฐานการพัฒนาเป็นโครงการต่างๆทั้งนี้แนวคิดการก่อสร้างจะอยู่ภายใต้ประกาศกฎกระทรวงว่าด้วยผังเมืองรวมและข้อกำหนดกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องที่มีผลต่อการพัฒนาก่อสร้างใช้ประโยชน์ซึ่งแนวทางการพัฒนาพื้นที่จะทำการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดแล้วพัฒนาเป็นโรงแรมระดับกลางและพื้นที่รีเทลหรือร้านค้า รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กระทรวงพาณิชย์คาดส่งออกไทย 9 เดือนขยายตัวต่อเนื่อง 15.5% มั่นใจส่งออกขยายตัวทั้งปีตามเป้าหมาย 4% จากอานิสงส์ค่าบาทที่อ่อนค่าตลาดโลกฟื้นตัว นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงสถานการณ์ส่งออกในเดือนกันยายนว่าการส่งออกของไทยในเดือนกันยายนยังขยายตัวต่อเนื่องด้วยมูลค่า 23,036 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัวที่ 17% ส่วนการนำเข้ามีมูลค่าอยู่ที่ 22,426 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัว 30% ดุลการค้าเกินดุล 609 ล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นผลจากการเร่งแก้ไขปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกและการดำเนินงานตามแผนส่งเสริมการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์อย่างต่อเนื่อง รวมถึงปัจจัยการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคู่ค้าสำคัญโดยเฉพาะเศรษฐกิจสหรัฐที่ฟื้นตัวต่อเนื่องส่งผลให้การจ้างงานปรับตัวดีในระดับที่น่าพอใจขณะที่การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ในสหภาพยุโรปทำให้ภาคบริการฟื้นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจยุโรปเติบโตเร็วขึ้นอีกทั้งภาคการผลิตทั่วโลกยังคงขยายตัวดีทั้งนี้ภาพรวมการส่งออก 9 เดือนแรกมีมูลค่าอยู่ที่ 9,997 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัว 15.5% การนำเข้ามีมูลค่า 197,980 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขยายตัว 30.9% ดุลการค้า 9 เดือนแรก เกินดุลอยู่ที่ 2,016 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์มั่นใจว่าเป้าหมายการส่งออกจะอยู่ที่ระดับ 4% รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแนะธุรกิจประกันปรับตัวสอดคล้อง New Normal พัฒนาผลิตภัณฑ์ตอบโจทย์ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวปาฐกถาในงาน Thailand InsurTech Fair 2021 ว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลกระทบในหลายมิติต่อภาคเศรษฐกิจภาคสังคมและความเป็นอยู่ของประชาชน ขณะเดียวกันอุตสาหกรรมประกันก็ได้แสดงให้เห็นถึงบทบาทในการบริหารความเสี่ยงด้านสังคม ทั้งนี้อุตสาหกรรมประกันภัยถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินภายในประเทศ ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการระดมเงินทุนจากผู้มีเงินออม เพื่อสร้างหลักประกันชีวิตระยะยาว รวมถึงเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันและช่วยเหลือเศรษฐกิจฐานรากในช่วงที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติทั้งจากปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้ง โดยมองว่าหลังจากนี้อุตสาหกรรมประกันภัยจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตปกติใหม่หรือ New Normal ภายใต้ 6 แนวทางได้แก่ 1. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาปรับใช้ในธุรกิจให้มากขึ้น 2. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องขยายบทบาทการรับประกันภัยที่คำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ 3. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องตอบสนองเรื่องหลักประกันชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ 4. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันที่ครอบคลุมการรับประกันโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่เป็นสาธารณะ 5. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองนโยบายเศรษฐกิจชีวภาพ และ 6. อุตสาหกรรมประกันภัยต้องมีการบริหารความเสี่ยงอย่างแม่นยำ ทั้งนี้คาดหวังว่าอุตสาหกรรมประกันภัยจะเป็นกลไกหลักสำคัญในการสนับสนุนการฟื้นตัวและขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจกลับมาขยายตัวทั้งในและนอกประเทศได้อย่างต่อเนื่อง รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ กรมทางหลวงศึกษาสร้างทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ด้านตะวันตกจังหวัดสงขลาครอบคลุมพื้นที่ 3 อำเภอพร้อมฟังเสียงคนในพื้นที่หนุนการเดินทางขนส่งสินค้าและท่องเที่ยวนายเศรษฐการเพชรวารีปลัดอำเภอหาดใหญ่เป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาปฐมนิเทศโครงการประชุมใหญ่ครั้งที่ 1 โครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ด้านตะวันตกของกรมทางหลวงหรือทล.ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อนำเสนอข้อมูลโครงการโดยทล.ได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบไปด้วยบริษัทโชติจินดาคอนซัลแทนท์จำกัดบริษัทยูไนเต็ดแอนนาลิสแอนด์เอนจิเนียริ่งคอนซัลแทนท์จำกัดและบริษัทดาวฤกษ์คอมมูนิเคชั่นจำกัดดำเนินการศึกษาโครงการสำรวจและออกแบบทางหลวง 4 ช่องจราจรทางเลี่ยงเมืองหาดใหญ่ด้านตะวันตกเริ่มวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วเสร็จ 18 พฤษภาคม 2565 ใช้เวลา 450 วันเพื่อสำรวจและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานด้านวิศวกรรมและจราจรพร้อมทั้งศึกษางานออกแบบอย่างละเอียดศึกษาด้านสิ่งแวดล้อมการมีส่วนร่วมของประชาชนและการประชาสัมพันธ์โดยโครงการนี้เกิดขึ้นเนื่องจากมีการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นมากทุกปีส่งผลให้มีความต้องการเดินทางในโครงข่ายทางหลวงและถนนในเขตเมืองหาดใหญ่สูงมากขึ้นเพื่อรองรับปัญหาการจราจรและขนส่งสินค้าในอนาคตทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการเดินทางและขนส่งสินค้าและลดปัญหาการจราจรติดขัดในเขตเมืองหาดใหญ่ผู้ที่สนใจสามารถติดตามความคืบหน้าและรายละเอียดโครงการได้ที่ www.western-bypasshatyai.com รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ แบงก์ชาติผ่อนคลายมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเงินกู้รีไฟแนนซ์ได้ 100% คุณรุ่งมลิกมาศผู้ช่วยผู้ว่าการสายนโยบายสถาบันการเงินแบงก์ชาติแถลงถึงสาระสำคัญของการผ่อนคลายมาตรการ LTV ครั้งนี้โดยกำหนดให้เพดานอัตราส่วนเงินให้สินเชื่อต่อมูลค่าหลักประกันหรือ LTV Ratio เป็น100% กู้ได้เต็มมูลค่าหลักประกันสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยรวมสินเชื่ออื่นนอกเหนือจากสินเชื่อเพื่อซื้อที่อยู่อาศัยและมีที่อยู่อาศัยนั้นเป็นหลักประกันหรือสินเชื่อท็อปอัพแล้วทั้งกรณีมูลค่าหลักประกันต่ำกว่า10ล้านบาทตั้งแต่สัญญากู้บ้านหลังที่2เป็นต้นไปและกรณีมูลค่าหลักประกันตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปตั้งแต่สัญญากู้หลังที่1เป็นต้นไปการผ่อนคลายนี้เป็นการชั่วคราวสำหรับเงินกู้ที่ทำสัญญาตั้งแต่วันที่20ตุลาคม2564จนถึงวันที่31ธันวาคม2565ด้านคุณดอนนาคอนทัพผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายเสถียรภาพการเงินแบงก์ชาติเปิดเผยเพิ่มเติมว่าการผ่อนคลายมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ครั้งนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินว่าจะช่วยสร้างเม็ดเงินจากการปล่อยสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจได้ราว 50,000 ล้านบาทแม้จะมีมูลค่าน้อยเมื่อเทียบกับ GDP 15-16 ล้านล้านบาทแต่เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นได้ 7% ในปีนี้และจะส่งผลต่อปลายน้ำเช่นวัสดุก่อสร้างสินเชื่อประกันคิดเป็น 10% ของ GDP ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์จะกลับมาฟื้นตัวในปี 2568 ช้ากว่าภาพรวมเศรษฐกิจที่คาดการณ์ว่าจะฟื้นตัวในปี 2565 รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปวชและปวสเพื่อเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีโควต้ารอบแรก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เปิดรับสมัครผู้ที่สำเร็จการศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส เพื่อเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ประเภทโควต้ารอบที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2565 โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ ระดับปวช ใน 10 คณะ ได้แก่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน คณะบริหารธุรกิจ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ และสถาบันอัญมณี ส่วนในระดับปวส ใน 6 คณะ ได้แก่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ และคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดและคุณสมบัติเพิ่มเติมได้ที่ regis.rmutp.ac.th และยื่นใบสมัครทางเว็บไซต์ rmutp.ac.th เข้าสู่เมนูรับสมัครนักศึกษา เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง 20 ธันวาคม 2564 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทร 026653777 ต่อ 6305 6307 และ 6636 นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
กระทรวงการต่างประเทศชี้แจงกรณีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รับบริจาควัคซีนโมเดอร์นาจากโปแลนด์ นายธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงกรณีที่กระทรวงการต่างประเทศมีหนังสือถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องการรับบริจาควัคซีนโมเดอร์นาจากโปแลนด์มายังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ว่าเนื่องจากกระทรวงได้รับหนังสือจากธรรมศาสตร์ว่ามหาวิทยาลัยได้รับแจ้งจากองค์กรที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องวัคซีนโควิดของโปแลนด์มีความประสงค์บริจาควัคซีนโมเดอร์นา 3 ล้านโดสให้กับมหาวิทยาลัยจึงขอความร่วมมือกระทรวงการต่างประเทศนำเข้าและมอบหมายให้สถานเอกอัครราชทูตไทยกรุงวอร์ซออำนวยความสะดวกและตรวจสอบวัคซีนโดยกระทรวงการต่างประเทศไม่เคยขัดขวางใดๆแต่กระทรวงการต่างประเทศไม่มีบุคลากรที่มีความรู้เฉพาะทางจึงได้แนะนำให้ธรรมศาสตร์หารือกรมควบคุมโรคให้คำแนะนำและสนับสนุนการดำเนินการแทนนอกจากนั้นกรณีที่ประเทศใดจะรับบริจาควัคซีนให้กับประเทศใดบริษัทผู้ผลิตวัคซีนต้องรับทราบและให้ความเห็นชอบจากการบริจาคเพราะสัญญาการบริจาคทุกฉบับมีรายละเอียดเงื่อนไขต่างๆที่มีข้อผูกพันทางกฎหมายด้วย รับฟังข่าวต้นชั่วโมงครั้งต่อไปได้ในเวลา 21 นาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี